กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาทคนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มาผมใครที่ขอเกมนี้เข้ามาผมจะอ่านให้ตามคำขอแล้วนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมมา จัดไปสวยงามกันสักเล็กน้อยผมใครที่อยากให้ผมเล่นเกมกระต่ายนะจัดให้แล้วนะครับผมวันนี้มีงบมาประมาณ 28,000 บาทผมมา เอาไม่ใช่ กดผิดแล้วโอ้โหว่าจะเพิ่ม bet ไปเป็นกดหมุนเฉยเลย ยังไงครับผมมา เริ่มมาไป bet ละ200ก่อนดีกว่าเนาะ ยาวกันไปผมมาสัก30หมุนนะผมสำหรับใครนะผมที่ขอเกมอื่นเข้ามาก็กลับรอการสักครู่นะผมเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอกันอยู่แล้วนะจ๊ะ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมไม่ค่อยสบายผมต้องกราบขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับไป ว้าเฮียยังไงครับผมจางว่านี้ 2,700 ไปดีครับ กำไรมาแล้วจ้า จางว่านี้ถือว่าได้ถือว่าโดนกันอยู่นะจ๊ะสำหรับคนที่ถามกันเข้ามาว่าไม่มี wallet อ๋อไม่มีผมพูดตรงๆเลยไม่มีผม ถ้าเว็บไหนที่มี wallet ไอ้ที่นั่นแหละเว็บ เอเย่นเอาง่ายๆพูดตรงๆเลยนะ ยัง ไงโอ้โหไม่โดดว่ะ ช่างไหนวะเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่โดดวะ เกินไปแล้วนะบางทีอ่ะบางทีก็เกินไปแล้วนะ ช่างไหนต่อมีต่อไหมครับท่านมีต่อไหมครับท่านไม่เข้าอีกแล้ววะ เกิน โหย เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนะ เฮ้ย ไปหาหมอมาครับผมช่วงตอนบ่ายๆเนี่ยโอ้โหโดน ฉีดยาไปอีก2 เข็มครับรู้เรื่องครับผมหมอยังไม่รู้ไงว่าจะเป็นโควิดหรือเปล่าแต่ตรวจก่อนจะเข้าโรงพยาบาลแล้วนะ ไม่มีครับผมมา ย้ำเหรอย้ำอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับผมจัดไปสวยงาม มาไอ้ว่าจังไหน เชียงไหนโดดสักครั้งหน่อยดิครับอ้ายเอ้ยเกิน ไป ไปไปไปเฮ้ยมา จังหวะนี้มาผม 3,200 เฮ้ยทำเป็นเล่นไปเอาเรื่องกันอยู่นะจ้ายาวกันไปต่อมีต่อไหมครับไอ้ว่าจังไหนผมมีต่อไหม ยังไงยังไง ยังไงครับผมมาดิมาดิมาดิครับจางว่านี้ผมไปดิครับ 2,700 ครับผมมา ถือว่าได้ถือว่าโดนการอยู่ครับผมจางว่านี้280โดดไม่โดดโดดไม่ โดดมาแล้วจ้าจางว่านี้ผม8 ครั้งกันไปผมมา จะเข้าหรือไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งครับผมจัดมาดิครับจางว่านี้ 20,000 เอาเรื่องครับผมมาดิเฮ้ย สูตรว่ะ สูตรว่ะทำเป็นเล่นไปนะสำหรับเกมนี้ผมแม่งโคตรเอาอ่ะ เกมนี้ก็เป็นเกมตระกูล Fortune ที่แบบ ที่ชอบอยู่เกมหนึ่งอะ ที่ชอบลองมาจาก Fortune ก็จะเป็นอะไรวะ เกมวัวจัดไปผมจางวันนี้มาอีก2,000ป่ะ 2,000ป่ะโอ้โห1,000ไม่เข้าวะ เกินไป หมุนสุดท้ายมาต่อครับผมมาอีกจ้าจัดไปดิครับท่านสวยงามหมุนสุดท้ายขอจบหนักๆเน้นๆเลยโอ้โห ไม่เข้าวะ ไม่เป็นไรครับผมมา สำหรับใครครับผมที่อยากจะให้ผมเล่นเกมไหนผมก็สามารถขอเกมมันเข้ามาได้โอ้โหจางวะนี้ผมรู้เรื่องกาเบื้องแตกกันไปเลยเด็กครับท่าน เฮ้ยมา สวยๆงามๆไม่เข้าอีกแล้ววะ จัดไปได้อีกสัก30หมุนครับท่านมันจะไม่เข้าให้จริงๆหรอเกินไปหรือเปล่าครับมา โดดไม่โดดโดด โดดกันไปดีครับเอามาอีกแล้วครับผมมาน้องมาครับผมมา เป็นพันยาของผีได้ไหมครับผมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟอยู่ จังไหนครับผมจางละนี้มาอยู่ผมมาเท่าไหร่ครับเนี่ย3,200ถือว่าได้ถือว่าโดนกันอยู่ช่องเดียว ตายห่าแล้ว จังไดต่อครับเอ้ย เชื่อแม่งได้รอบเดียวเองหรอเกินไปหรือเปล่ามาแล้วจ้าจางหวะนี้มาอยู่กับผมมา จัดไปสวยๆงามๆถือว่าเอาเรื่องกันอยู่น่าจะมาอีกแล้วจ้าจางหวะนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตกครับผมยัดกันไปหนักๆเต็มๆเน้นๆกันไปอีกครับท่านโอ้โหสวยงามพระราม8มาอีก 2,000 นะผมมา หมุนสุดท้ายโอ้โห 2,000 ไม่เข้าผมมาไม่เป็นไรผมมาสำหรับใครผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า